ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สปรับพื้นฐานเคมีม.ปลายนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันก่อนที่จะไปเข้าสู่บทเรียนกันนะครับ ก็คอร์สนี้นะครับเหมาะสำหรับใครนะครับ ก็เป็นความรู้เคมีพื้นฐานนะครับ ที่เหมาะสำหรับน้องๆม.3 นะครับที่เตรียมสอบเข้าม.4 น้องๆม.3 ที่เตรียมความรู้สำหรับการเรียนในระดับม.ปลายนะครับ น้องๆม.ปลายที่พื้นฐานยังไม่แน่นนะครับ แล้วก็ต้องการปูพื้นฐานใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ หรือน้องๆม.ปลายที่พื้นฐานยังไม่แน่น แล้วต้องการข้ามไปเรียนเนื้อหาม.4 เทอม2เลยนะครับ บางคนเรียนไม่ทันโรงเรียนแล้วนะครับ จะไปไล่เก็บของม.4 เทอม1เนี่ยก็คงไม่ทันนะครับ คอร์สนี้ก็จะเป็นการปูพื้นฐานของม.4 เทอม1ไปด้วย แบบคร่าวๆนะครับ แล้วพอมีเวลาเนี่ยเราค่อยกลับไปเรียนเนื้อหาของม.4 เทอม1อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับน้องๆที่ต้องการพื้นฐานเคมีสำหรับการเรียนชีวะด้วยนะครับ โดยเฉพาะชีวะม.4 เนี่ยมันเต็มไปด้วยสารชีวะโมเลกุลเซลล์ต่างๆนะครับ รวมถึงการเกิดปฏิกิริยาเคมีต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดยังพื้นฐานเคมีไม่แน่นเนี่ยก็ทำให้มีปัญหาในการทำความเข้าใจได้นะครับ ครับ เนื้อหาในคอร์สนี้นะครับก็จะสอนตั้งแต่ basic เลยครับ basic ที่สุดของเคมีเลย เพราะงั้นไม่มีพื้นฐานเลยนะครับ ก็ฟังได้นะครับ สอนตั้งแต่ว่าสสารคืออะไร การจำแนกสารเป็นยังไงนะครับ รวมถึงหน่วยย่อยของสารนะฮะ อะตอม การจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับ สอนเรื่องตารางธาตุนะครับ การท่องตารางธาตุ แล้วก็ธาตุหมู่ต่างๆนะครับ โมเลกุลไอออนิก โมเลกุลโคเวเลนต์ และก็โลหะนะครับ การละลายน้ำของสารนะฮะ ปฏิกิริยาเคมีครับ แล้วก็เรื่องของ concept ของโมลนะฮะ ก็จะเป็นลำดับขั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าฟังต่อมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะฟังรู้เรื่องนะฮะ <laughs> ครับ ก็คอร์สนี้เป็นคอร์สแรกของพี่นะครับ ที่อัดมาเป็นวิดีโอสอนแบบนี้นะครับ <laughs> ปกติจะสอนแล้วก็มีคนนั่งฟังด้วยนะครับ เพราะงั้นก็จะมีข้อจำกัดหลายอย่างนะครับ 1คือเป็นครั้งแรกก็จะเขินๆหน่อยครับ <laughs> แล้วก็พี่ลองเปิดคลิปพี่ฟังดูนะครับ <laughs> ก็ ช่วงแรกๆพี่จะพูดช้าหน่อยนะครับ แล้วช่วงหลังๆพอแบบเครื่องติดพี่ก็จะไปไวหน่อยนะครับ เพราะมันไม่มีคนคอยเบรกไงครับว่าพอสอนคนเดียวมันไม่มีคนคอยเบรกว่าเร็วไปแล้วพี่หยุดก่อน <laughs> อะไรเงี้ย ถ้าน้องๆฟังไม่ทันตรงไหนน้องๆก็สามารถกดคูณ 0.75 ได้นะครับ บางช่วงพี่ลองดูแล้วมันก็กดคูณ 0.75 แล้วมันฟังพอดีนะครับ หรือว่าช่วงไหนจดไม่ทันหรือว่าอยากทำความเข้าใจนะครับ ก็สามารถหยุดคลิปวิดีโอไว้ได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนนะครับที่ได้เข้ามาดูนะครับ ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีในการเรียนนะครับ ในระดับม.ต้นม.ปลายนะครับ ครับ ขอบคุณครับ